ได้ครับ สวัสดีครับ พบกับอการเกษตรรัตภูมินะครับ เช่นเคย อ่ะ ฝนตกหยุดตกแล้ว นะครับ มาต่อกันเลย อ่าครับ วันนี้ตัดทุเรียนนะครับ ฝนซา ได้ดู <laughs> ได้ดูกัน คร่าวๆนะครับ อันนี้ต้นนี้ ครับ ของสวนป๊ะหมัดคลองต่อนะครับ จ้ะ อันนี้คือลูก อาอายุประมาณเก้าสิบวันนะครับ ก็อยู่กับเราตั้งแต่เดือน เดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับ ปีหกห้านะครับ ครับ ดูนะครับ อ่ะ ลูกส่วนใหญ่ขนาดประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ความสมบูรณ์ค่อนข้างจะดีนะครับ ตอนนี้อายุเก้าสิบวัน วันนี้ อ่า ทางลงจากชุมพรมาตัดนะครับ เขาจะตัดกันประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันนี้สภาพที่เห็นคือ มีตัดไปบ้างแล้วนะครับ อ่า ครับ แตกยอดตามปกติหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวลูก ทางลงเขาจะตัด ลูก อ่า ห้ากิโล ลงมานะครับ ส่วนลูกใหญ่ๆประมาณหกกิโลนี้ ก็ทางบะ ก็จะ ดำเนินการขายแถวๆบ้านนะครับ แต่ว่าท่านใดท่านใดอยากจะ กินทุเรียนแบบไซส์จัมโบ้นะครับ ติดต่อได้ นะครับ อันนี้จากทางสวนโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านตัวกลาง นะครับ เดี๋ยวค่อยส่งลิงก์ของทางลูกชายปะนะครับ พอดีลูกเขย ไอ้ลูกลูกสะใภ้ของปะท่าน ทำขายทางออนไลน์นะครับ ดูกันเลย นี่นะครับ ลูกใหญ่ดกด้วยนะครับ ชุดใหม่ก็มีนะครับ ชุดใหม่นี้เราออกชุดใหม่นี้ให้ใส่ ปุ๋ยขยายผลนะครับ ปุ๋ยสูตรที่แนะนำไปของปะก็จะเป็นสูตรห้าสามสิบสี่นะครับ ปุ๋ยนวัตกรรมล่าสุดของตานกอินทรีคู่นะครับ ใหญ่ที่สุดเมื่อกี้ชั่งดูก็เกือบหกโล นะครับ ภูเต็ม สมบูรณ์มากนะครับ โอ้ผ่านมาดูเงาะเช่นเดียวกันนะครับ เงาะที่ เงาะของป๊ะก็ใส่ปุ๋ยจากทางร้านนะครับดูดูความดกของเขา นะครับ อันนี้ดกมากนะครับ ดูกันต่อ ต้นนี้น่าจะตัดไปแล้วเมื่อกี้อ่า นะครับ ตัดไปแล้ว อุ้ย เหลือจากกระรอกนะปีนี้กระรอกเยอะมาก นะครับ อันนี้คือชุดต่อไป ชุดนี้น่าจะพร้อมกับของหลายๆท่านนะครับ แต่ว่าของที่เราทำที่ตัดวันนี้คือดอกจะต้องติดตั้งแต่ช่วง อ่ากุมภานะครับ ดอกช่วงกุมภาเราตัดทุเรียนขายได้ ช่วงมิถุนายนนะครับ ก็นับจากระยะห่างแย้มาประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าเอาเต็มที่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ แต่ว่าเราจะตัดให้ ไม่ไม่ถึงมากก็คือ เรียกภาษาง่ายๆคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ลูกกำลังรอตัดนะครับ ครับลูกขนาดนี้ก็ประมาณสัก สี่กิโลนะครับลูกนี้น่าจะห้ากิโลนะครับ ภูเต็มลักษณะภูที่เห็นนะครับ ภูเต็มค่อนข้างจะสวยนะครับ ที่สำคัญคือ พระท่าน ไม่ได้โยงเลยนะครับ อ่า เราให้ใช้วิธีพิเศษ ซึ่งไม่ค่อยจะเหมือนกับทางที่ไหนนะครับ ถ้าปกติก็จะต้องมีการโยง นะครับ แต่ว่าของเราที่ให้ให้พระทำคือพระไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปโยงได้นะครับ เนื่องด้วยวัยของท่านนะครับท่าน ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าๆแล้วนะครับ มาดูกันต่อ ต้นนี้ที่ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้กลับมาดูโอ้ฝนตกอีกแล้วนะครับ อันนี้คือลูกที่ไม่สวยมาก ทางทางลงมาตัดนะครับดูลักษณะของของเนื้อนะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะ เข้าสีเรียบร้อยนะครับ ความหนาของเนื้อเท่าที่เห็นก็คือ ก็หนานะครับหนาประมาณสัก หนึ่งนิ้ว ส่วนที่หนากว้างที่สุดก็น่าจะสองนิ้วนะครับ อันนี้เราเห็นแค่ฝั่งเดียวนะครับ ต้นนี้ตัดไปแล้ว นะครับ ดูกันต่อนะครับ ต้นนี้ยังไม่ตัดน่าจะน่าจะลงน่าจะไม่ไม่รับเพราะว่าลูกใหญ่เกินนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณห้ากิโลครึ่งหรือหกกิโล ลูกค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อ่า อันนี้ติดกิ่งเล็ก อ่ะ พระทำไว้น่ารักครับ <laughs> โยงเอาไว้ ภูค่อนข้างจะเต็มอยู่นะครับ แต่ลูกอาจจะบิดงอ นะครับ อ่ะ ตามกันต่อ มีหลายรุ่น ต้นนี้ก็ ชุดหลังนี้รู้สึกจะร่วงไป เพราะว่าเราเจอฝนนะครับ ตัดทุเรียนวันฝนตกเลยเรา นะครับ เดี๋ยวเราจะมีขอตัด ตัวอย่างที่ว่าเราจะ ทำการบันทึกตัวอย่างทุเรียน ที่เขาจะตัด ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันมันจะต้องใช้เวลาบ่มประมาณกี่วัน นะครับ จะทำออกมาให้มันชัดเจน นะครับ อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะสวย ลูกชุดหลังออกมาก็ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้หนาม หนามเขียวไม่เหลืองนะครับ ถ้าหนามเหลืองนี่คือ จากที่เราสังเกตมาก็คือทุเรียนน่าจะ ใกล้หล่นนะครับสำหรับทุเรียนอ่อน นะครับ อันนี้มาค่อนข้างจะ ก็ภูค่อนข้างจะใหญ่อยู่ จากที่ป้าบอกก็ ลูกที่ลูกที่หล่นจากกระรอกนะครับ ก็เอามาลองชิมก็หวานมันดีนะครับ อันนี้ก็ลูกน่าจะน่าจะ เจ็ดกิโลนะครับ เพราะว่าใหญ่มาก คนตัดก็บอกว่าสมบูรณ์มาก มีแอบกระซิบบอกว่าสมบูรณ์ไปนะครับ แต่สมบูรณ์ดีกว่าไม่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับดู ใหญ่จริงๆนะครับ เจ็ดกิโล อ่ะดูต้นต่อไป สงสัยช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ป้าเหนื่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ตัดหญ้านะครับ อ่ะมาดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ขนาดประมาณสักสี่กิโลนะครับ กำลังดีสำหรับสำหรับตลาดนะครับ อ่า ลูกนี้ค่อนข้างจะสวย นะครับ ดูกันต่อนะครับ ความดกของเรามาดูเลยนะครับ ต้นนี้กิ่งก็ไม่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าไว้ประมาณสักยี่สิบห้าลูก โดยประมาณนะครับ ไม่ไม่ได้นับเป็นจริงๆจังๆ ดูกันต่อไป ต้นนี้อ่ะ ลูกนี้ก็ขนาดก็สวยครับ สวย สวยมากเลย จากที่เราทำนะครับ อ่ะ เจ้าของสวนก็ บอกว่าปีต่อไปเราต้องหาวิธีจัดการกระรอกอย่างเดียว เรื่องหนอนเรื่องอะไรก็มีบ้าง แต่ว่าก็พอจัดการได้อยู่ครับ แต่เรื่องกระรอกนี้ ทางเจ้าของสวนบอกว่าจัดการยากมาก ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหาวิธีแก้กันต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ลูกนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือ กิ่งไม่ใหญ่ ต้นสูงครับ แต่กิ่งไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเราจะ ไม่ใช่ปีหน้าสิ ปีนี้ ตัดผลเสร็จเราจะมาทำการขยายกิ่งนะครับ กิ่งต้องใหญ่ ต้องเลี้ยงกิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการอ่า ครับ โอ้ ต้นนี้หลายลูกเลยนะครับ พร้อมตัด จริงๆก็ ถ้าเกิดรอหลังจากนี้หน่อยก็จะพร้อมพร้อมทานนะครับ อ่ะ โซนล่างๆนี้ไม่ไม่ ไม่ได้เดินไป นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คร่าวๆไปก่อนนะครับ อ่า อันนี้ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวขยายซูมให้ อ่า ซูมไม่เห็นนะครับ ลูกขนาดประมาณสัก หกกิโลครับ มีทั้งต้นเลย หกกิโลหมดเลยนะครับ ชุดนี้เหลือน้อยเพราะว่าปะใส่ปุ๋ยช้าไปหน่อยนะครับ ก็จะเหลือลูกไม่ไม่เยอะ อ่ะ นะครับ อ่ะ เดินหมดสวนละ กลับมาดูที่กองของเรา ยี่สิบห้าลูก โดยประมาณนะครับ อืม ไม่กล้าเปิด <laughs> เพราะว่าเขาจะอันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอทางลงก็เข้ามารับนะครับ ครับโอเคครับสำหรับการ สำรวจ และการนำเสนอนะครับอของ ชุดที่ชุดทุเรียน ที่เราได้ทำให้กับป๊ะหมัดที่คลองต่อนะครับอ่ะ ก็วันนี้ก็ ตัดรอบแรกของปีนะครับ คาดหวังวันนี้น่าจะได้สักประมาณหนึ่งตัน แต่ว่าขึ้นอยู่กับ ทางทางลงว่าเขาจะคัด ไปหรือว่าลงจะรับวันนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังไงท่านใดอยากได้สูตรหรือว่า ทำอ่า ทำสูตรตามวิธีการที่ท่านศึกษาจาก YouTube เองก่อนที่จะมารู้จักเราแล้วไม่ได้ผลนะครับ ให้ท่านมาติดต่อขอรับสูตรหรือรับวิธีการทำ ที่ร้านนะครับร้านเราตั้งอยู่ หน้าวิทยาลัยเกษตรนะครับตรงข้ามวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลานะครับ ร้านชื่ออการเกษตรรัตภูมิ นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการทำสูตรให้เกิดให้ได้ผลที่ค่อนข้างจะชัดเจน ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ เหมือนอย่างของป๊ะหมัดนะครับ สามารถที่จะขอรับสูตรแล้วก็ รับปุ๋ยไปได้นะครับจากทางร้าน นะครับ เพราะว่ามีบางท่านก็ปีนี้ทำตามสูตรเดิมแล้วก็ยังร่วงหมดไม่เหลือสักลูกนะครับ มีลูกค้าบางท่านมาบอกกับเรา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปีนี้เอาใหม่นะครับอยู่กับเรานะครับอการเกษตรรัตภูมิ ครับ ครับสำหรับวันนี้ทางเราก็ขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณ ทุกท่านที่ รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ